เมื่อวันที่ 1 และ 2 มิถุนายน 2567 ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น 4 ห้องประชุมหลวงสรศักดิ์ชั้น 3 และห้องประชุมพระเพทราชาชั้น 3 อาคารรัตนเทพสตรี สาขาวิชาดนตรีศึกษาร่วมกับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และภาคีเครือข่ายร่วมสนับสนุน ในการจัดการประกวดแข่งขันวงดุริยางค์เครื่องลม ประจำจังหวัดลพบุรีครั้งที่ 2 Lopburi Symphonic Day Competition 2024 ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี สำหรับการประกวดแข่งขันในครั้งนี้มีนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆ เข้าร่วมการแข่งขันกว่า 50 ทีม โดยภายหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันผู้เข้าร่วมการแข่งขันจะเกิดทักษะทางด้านดนตรีอย่างมืออาชีพ และนอกจากนี้ยังสร้างชื่อเสียงให้กับสาขาวิชาดนตรีศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรศรีชานกสกุล และอาจารย์สุรพลธัญวิบูลย์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาดนตรีตะวันตกคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัครพล เดชวัชรน อาจารย์ประจำสาขาวิชาดนตรี คณะดนตรีและการแสดง มหาวิทยาลัยบูรพา และอาจารย์ดร.วรรณภา ญาณวุฒิ อาจารย์ประจำวิชาเครื่องกระทบ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล ให้เกียรติเป็นคณะกรรมการตัดสิน สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา 2 วัน คือในระหว่างวันที่ 1 และ 2 มิถุนายน 2567 โดยในวันที่ 1 มิถุนายน 2567 เป็นการแข่งขันประเภทเดี่ยว เครื่องเป่าลมทองเหลือง ผู้เข้าร่วมการแข่งขันจะได้รับประกาศนียบัตรระดับความสามารถจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม การแข่งขันประเภทเดี่ยวเครื่องเป่าลมไม้ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันจะได้รับประกาศนียบัตรระดับความสามารถ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และการแข่งขันประเภทวินอองซัมเบอร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายโดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล ส่วนในวันที่ 2 มิถุนายน 2567 เป็นการแข่งขัน ประเภทวินอองซัมเบิลระดับมัธยมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏ การแข่งขันประเภทคอนเสิร์ตแบนด์ระดับมัธยมศึกษา สำหรับโรงเรียนในพื้นที่ 5 จังหวัด ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี ชัยนาท และอ่างทอง และการแข่งขันประเภทคอนเสิร์ตแบนด์ระดับมัธยมศึกษา และการแข่งขันคอนเสิร์ตแบนด์รุ่นไม่จำกัดอายุ โดยได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล โดยผลการแข่งขันประเภท Wind Ensemble ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นชนะเลิศ ได้แก่วง TWK Brass Band โรงเรียนเทศบาลวัดเขียน การแข่งขันประเภท Wind Ensemble ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายชนะเลิศได้แก่วง ราชวินิตบางแก้ว Wind Ensemble จากโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว การแข่งขันประเภท Wind Ensemble ระดับมัธยมศึกษา มหาวิทยาลัยในเครือราชภัฏชนะเลิศได้แก่วง VRU Wind Ensemble จากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ การแข่งขันคอนเสิร์ตแบนด์ระดับมัธยมศึกษาสำหรับโรงเรียนในพื้นที่ 5 จังหวัด ได้แก่จังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี ชัยนาท และอ่างทอง ชนะเลิศได้แก่วงชมพูพันทิพย์จากโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม การแข่งขันประเภทคอนเสิร์ตแบนด์ระดับมัธยมศึกษาชนะเลิศ ได้แก่วงราชวินิตบางแก้ว วินซิมโฟนีและการแข่งขันคอนเสิร์ตแบนด์รุ่นไม่จำกัดอายุชนะเลิศ ได้แก่วง Black Orange Wind Symphony จากโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว